มาชิมอาหาร อะไรอ่ะ น้องๆประมูล
说话说话。
โอ้โห น้องดอนจะอ้วกแล้วแม่
我喝不了，眼泪都出来了。
โอ้ใจเจียนลาก่อน บอกว่าลาก่อนไปละ เจนสงสาร
别哭，眼泪都。
看我，嗯，雪碧。
ไทโอลูก
我真的受不了。
ไทโอไม่ยอมให้เพื่อนใคร โถไม่ไหวแล้ว
可以了，可以了，下一个，下一个。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ สิ่งที่บุมบิมจะมา reaction ก็คือ Next Time Next Life EP 4 ค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะบอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเป็น EP สุดท้ายหรือเปล่าสำหรับ Next Life เพราะว่าไม่เห็นมี EP 5 ออกมาต่อ แต่ว่ามีคอนเทนต์ใหม่ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดู Next Life EP 4 ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะทุกคนว่าเราจะไปทำคอนเทนต์ไหนต่อ เพราะว่าตัวนี้ก็คือปล่อยออกมาหลากหลายคอนเทนต์มาก แล้วก็มีเหมือนกับแข่งอะไรกันไม่รู้แบบเป็น EP 1 EP 2 มาอีกอ๋อ เยอะแยะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคน ถ้าใครอยากแนะนำอันไหนให้เราไปดูก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย เราจะได้เลือกแล้วก็แบบอ๋อ งั้นดูอันนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย เลือกแล้วก็มา react นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้เราจะไปต่อกันที่ EP 4 นะคะ แล้วก็แบบว่าตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อ EP ที่แล้วก็คือ EP นี้น้องๆจะมานั่งกินของกินอร่อยๆกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น เราไปกินพร้อมน้องๆกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย ก็วันนี้นะคะ ก็มีขนมมากินด้วยนิดหน่อย นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย แล้วก็ นิดหน่อยอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> มีขนมมากินด้วยนิดหน่อย พอดีว่า ซื้อมาชิมนะคะ ก็เอามากินด้วยในคลิปนี้เลยจ้ะ ขนมพร้อม คนพร้อม น้องๆพร้อม ไปดูพร้อมกัน เปิดมาด้วยเพลง
今天我们请大家吃全国各地的美食。
มาชิมอาหาร เหมือนเป็นอาหารถิ่นของจีนมะ มีให้เงินน้องๆ
我出5块100，100，给他100，给他100，说话说话。
แล้วก็ให้น้องๆประมูล อะไรอ่ะ
He pay all the money.
我至少得要拿到菜。
เมนูแรกเป็นอะไรน้องเชิญใช้เงินไปหมดแล้ว อะไรอ่ะ
五人的
ขนมไหว้พระจันทร์โอ้
What it is?
月饼。
月饼，
月饼，月饼。
Moon cake.
月饼
他不喜欢。
有没有钱呢
？Yeah.
来吧，开开开。
没有钱，ไม่มีเงินแล้ว
对，是要吃完。
不用吃完，
要吃完。要吃完。
哦，先吃一口啊。
เอ็นดู ต้องกินให้หมดด้วยอ่ะ
一口吃掉。
好吃，好吃，
真的假的？
这个好吃，我发誓好吃，不是那种五仁的，它就是有点清凉糕的那种绿豆糕的味道。
You can try the top.
เหมือนหลอกให้เพื่อนจะกิน
是吧？不，它不是那种五仁的清凉糕的味道。
我这味道闻着有点难受。
อืมไม่เหม็นเหรอทำไมอ่ะ
没关系。
Next。
哇，这道是好菜，我看到
ทำไมทุกคนแบบต้องกินอย่างเงี้ย
包会坏的，
是一个红色的菜。
阿玛，这道菜包是坏的，你相信我，以他们的套路。
21、
22、
23、
24、26、
50，哎，他是50，
50，
哎，他是50， 50， 50，
50块一分。
50，
100， 100。
说了，我
โอมา
包是坏的。
จะได้อะไรเงินหมดแล้วนะ100น้องไทโอไม่รู้ฉันมา มันเป็นเหมือนนมอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะแบบนมหมักอะไรสักอย่าง
Oh my god! You can try. 包会坏的。
น้องดอนจะอ้วกแล้วแม่
我喝不了，太重了。
买了这个还蛮好的。
要哭了！我第一次喝豆汁，怎么在这个时候啊？
โดนคูเลย
别闻了，直接喝了。
ดอนจะร้องไห้แล้ว
哇，这道是好菜，我看到了。
แต่ละคนแบบว่าจะอ้วกแล้วอะ
和尚的真的我受不了了。
Yeah, I'll try.
哎，
他要 try.
Oh my god.
Oh my god. Oh my gosh.
น้องอยากลอง
This is for you, Ona.
โอ้โห
这样
ทำเพื่อโอนา
我眼泪都
โอ้ใจเจียนลาก่อน บอกว่าลาก่อนไปละแกจะสู้ตาย
眼泪都
ไทโอเป็นไงลูก
不行，这样
อยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไงเนาะ
喝完。
He's a real man.
อืมเอามาลูก
奥马在一线
อย่าพุ่งนะ อย่าพุ่งนะ โอ้
在掌声中失去了自己。
โอ้โหหน้าโอมาไม่ไหวแล้ว
You like this?
ไทโอเก่งมากลูก
好喝，
好喝。
หาเออ
Next，100啊！
手都在抖了。
จะมีของอร่อยบ้างไหม
哎，他会连着上两个坏的，真的。
这什么？
鱼茶是吧？
海南鱼茶。
哇！
ไหหนานโยฉาคืออะไรอ่ะ
保一下。
ที่เป็นปลาหยีหยีแปลว่าปลา
嗯。
ปลาส้มอะไรไม่รู้บางอย่าง
15 days?
Yeah, 15 days.
No, you go poo poo now if you eat.
อ๋อเหมือนเป็นปลาส้มอะไรอย่างเงี้ยป่ะเพราะว่าหมักไว้15 วัน เหมือนปลาส้มบ้านเราหรือเปล่าอ้ายไทโอลูกไทโอไม่ยอมให้เพื่อนใครโอจี้ไม่ไหวแล้ว
Oh, I can smell it from here.
จี้ไม่ไหวแล้ว แต่ไทโอไม่ให้เพื่อนใคร
还有 eat eat.
ไทโอลองทุกอย่างเลยเอาไปเลยลอง do it do it
让他自己来。
我来先泰
你不吃 very good。
เอาเล็กๆพอเล็กๆ
You
เป็นลมเลยไทโอเป็นลมเลยหงายหลังเลย
熊来一口，来一口，熊来一口，熊来一口。
แสดงว่าไทโอเป็นคนกินง่ายอันเนี้ย
香。
哎
สามารถกลืนเข้าไปได้
，Yeah, OK。
โอ้โห โฉงไม่ไหวแล้ว
可以了，可以了，下一个，下一个。
这个是真好，你信我。
信不了你，
又好了，
又好了。
OK，ready，100，100，100，100。
นี่แต่ของอะไรไม่รู้เนาะแบบของแบบที่จะกินยากอ่ะเขาอาจจะอร่อยสำหรับบางคนแต่ว่าโดยรวมแล้วแบบเขาคนอื่นกินยากอ่ะ
这我老家，这我
หน้าเถียวหน้าเถียวอร่อยนะ
麻辣麻辣。
หม่าล่า
等下有没有黑炭？
หน้าเถียวหม่าล่า
我想看他们吃啊。
我也要吃。
好好吃，是真的。
对我来说呢？
Next.
Okay, ready? Yeah. 25
30
哇
50
น้องๆเริ่มนับเลขภาษาจีนคล่องละ
71
72
73
100
โอ้โห100 100เลยดอน ขอให้หนูได้กินอันที่ดีๆอะไรอ่ะ
This very good. Yes, good, very good.
ชา
Sweet.
T T T
ชาจีน
Sweet. Right, sweet, right.
วิญญาณล่องลอยละดอน
You say sweet.
No sweet.
No sweet.
Okay. Delicious.
โห delicious จริงหรือเปล่า
来广东。
บทลงโทษเหรอนี่คือบทลงโทษเหรอ
Show and tell.
这么久没报好物了，肯定会好。
60
65
80
哦，
ไป all in all in all in
What?
All in เลย all in all in เลย
100 100 100。
พี่ดอนเชียร์เกิน
ยุง่ายซะด้วย
牛奶，
肯定是好的，这个肯定
พี่ดอน
牛奶加气，牛奶加气。
อะไรอ่ะ
菠菜。
Good.
Delicious.
Very delicious.
葛根葛
But this is vegetable.
我不喜欢 vegetable。
我觉得这个，我觉得这个
Good，还有。
ไม่ได้แย่นะ
มึง
ค้างอยู่ที่คอ
ตั้ง15 วันมาแล้วอันนี้น้ำจิ้ม
东的意思是你别玩命。
มึงกินปลามาตั้ง15 วัน เมื่อกี้มึงก็กินได้ อันนี้น้ำจิ้ม
我试一下。不好吃。
好，应该喜欢。
我觉得挺好吃的。
下一个
You try
下一个
try
ดูจากสายตา
That's good. That's good. That's good.
ผักแหละ
Very good. Very good.
ผักแหละแบบผักแหละเช็ดเช็ดเช็ดปากให้พอ
多年生菜都不吃。
Next，
最后一道，
必然是好吃的，是直接揭开，他自己揭吧，自己揭开吧。
好运来，
拍下。
อ่ะของสูง
ว้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
超爱，他超
good。
我真的超喜欢。
先给他们，哎，我们先给他闻一下，然后假装很难吃的样子。
Good.
เต้าหู้เต้าหู้เหม็น
Smile, but taste very good.
第一个你先吃，第一个你先吃。
装作很难吃的样子。
哇
เต้าหู้เหม็นนี่คนชอบก็คือชอบไปเลย คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
โอเคเจ้าบ้านในขนาดเนี้ย
โอเคโอมาโอเค Oh my god Oh my god I eat everything เลยนะ
So
น้องดอนเมื่อกี้ดูสิเจ้าบ้านอย่างขนาดนี้
โอมา
It's good.
Make face.
We lying, we lying, we lying. It's good.
This is very good.
Yeah. We acting.
Yeah.
So good.
คำใหญ่มากลูก
โอ้ I think I cannot.
No, no, no. So good. Believe me. So good.
แล้วดอนเป็นคนที่กินไม่กินอะไรแปลกๆอ่ะ
It's okay, good.
Good.
อ่ะตามน้ำ
看闻，
嗯，雪碧。
真的假的？哇，喝吧，喝一口来的。
啥？那个什么蛇草水是吧？
อะไรอ่ะนั่นคือน้ำอะไร
像没有糖的王老吉，
对，
加酸版。
哦，王老吉，王老吉，牛奶王老吉。
王老吉。
Oh, wait, not too bad.
小红色。
Good. I drink. Can I drink all?
Yeah.
Yeah. Okay.
But I think tomorrow you will.
ในที่สุดหม้อไฟก็มาสักทีทุกคน
开吃啦！
ของอร่อยมาแล้ว อยากกินอ่ะอิ่มหนำมาก
我想去环球影城。
小黄人那是不是？看电影的呀。
哎，小黄人那个好好玩啊！我觉得最好玩的是那个《哈利波特》里面那个
啊，
哈利波特。
哈利波特。
主要我
อยากไปโซนแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน
我就感觉很真实，你懂吗？
น้องไปเที่ยวกันมา
You wanna go Shanghai?
Yes. Yes.
OK，去上海，我贼想去上海。
我 at first was Beijing, but now I wanna go to Shanghai.
Yeah，上海。
那朋友在这里，上海。My school friend.
那就在这边许愿一个，大家有一个一起去上海的活。I say I wish we have a work together in Shanghai.
แล้วไม่เทปมาอ่ะเทปเป็นที่เรา
偶像
เที่ยวหายกัน
Don't do funny thing, very care about face or something. Like when take a picture, have to.
Oh yes.
Oh.
อันนี้ทายเพื่อน
昨天只有他一个人化妆了。
ทายลักษณะเพื่อน
Me no.
I don't know. เท้าโชว์มาดิ
Me?
妈妈。
<laughs>
I never make up. No, no.
Why? It's okay.
号码吧，算是比较
确实啊，
小码。
Who's the pet?
เริ่มมานั่งคุยกัน
The group.
The pet? No. Everyone will take care of him.
อ๋อ Yes, Omar.
โอ้มาไอ้ที่ตลกที่สุด
搞笑担当谁？陈医生吧。
我吧。
ใครอ่ะ
我 I think everyone นะ
Chen, he always says 我是沈医生，我是中国人。
我不会说话。
我不会说话。
Like funny, I don't know, it's just funny for me.
对不起啊。
男子汉担当。
也是我啊。
哦，陈哦。
我觉得是 Don。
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 因为我觉得
ใครเป็นลูกผู้ชาย
就是他嘴上说什么就是
ดอน
เฮีย
เฮียดอน
เฮีย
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 เฮียดอน
但是我觉得他其实就是一个大哥，就很有那种担当，
对，
那种责任感。对。
ทักษะที่เป็นแฟนไม่รู้ อุ้ย
哎，我忘记
อะไรอ่ะ
哎，
เหลือน้องทำยังไงอ่ะ
เฮีย
ทำไงวะ
啊哈！
อะไรอ่ะ
什么东西啊？你现在换到这里了。
ไม่ใช่
怎么转过来的？
好吧，爸。
我不喜欢啦。
อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะยังเดาไม่ได้เลย จบที่ EP 4จริงด้วย ว่า ก็คือจะไป step ต่อไปกัน
哎，我们要不就所有人再摊倒一张呢？
จบแล้วทุกคน
OK。
ดูแต่ละคน ไอ้ลูกหมาน่ารักทุกคนจบแล้วผมค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ NexT Life EP 4 โอ้โห ทุกคนน้องๆได้มาชิมอาหารจีนที่เหมือนเป็นอาหารคลาสสิกอะขนาดแบบอาหารประจำเมืองอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นอาหารคลาสสิกที่แบบว่า เป็นต้นตำรับเป็น signature ของเมืองจีนอะก็คือเหมือนแบบมีล่าเทียวมีเต้าหู้เหม็นมีอะไรหลายๆอย่างเงี้ย แล้วคือ อย่างที่บอกแหละ ของกินจำพวกเนี้ยจะเป็นของกินที่กินยากแล้วก็ ถ้าใครชอบก็คือชอบไปเลยถ้าใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยแล้วก็เอามาให้น้องๆลองชิมดูว่าเป็นยังไงซึ่งเด็กไทย2คนของเรานั้น คนหนึ่งก็ชิมไปหมดชิมแบบโอ้อยากชิมอันนั้นชิมอันนี้จะเป็นยังไงอีกคนนึงก็คือ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกับว่า ดอนเป็นคนที่ ถ้าจะให้กินของแปลกๆกินได้นะ แต่ว่าจะต้องแบบทำใจนิดนึงเงี้ยแต่ว่า thio อ่ะจะแบบว่าเฮ้ยอยากลองอยากลองอยากลองอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่อยากลองไว้ก่อนอย่างเงี้ยแต่ดอนจะแบบ ไม่กินไม่กินจนแบบว่าเพื่อนกินกินกินถึงจะยอมกินแล้วก็น้ำตามจ้ะ เด็กไทยสองคนก็คือได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะแล้วก็แบบ ได้สนิทกับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็สนิทไปเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนกินชาบูก็มานั่งเมาท์มอยกัน enjoy กันว่าแบบ ใครแบบตลกที่สุดนะ ใครเป็นลูกผู้ชายที่สุด ใครเป็นที่รักของทุกคนมากที่สุดอะไรอย่างงี้ก็ลองทาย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 กันดูอย่างงี้ ก็มานั่งเมากัน แล้วก็ตอนจบก็คือถ่ายรูป ไอหมาเด็กทั้งหลาย แบบน่ารักมากแบบดู enjoy อ่ะแบบฉันสามารถทิ้งตัวแล้วก็ถ่ายรูปได้นะจ๊ะฉันไม่ต้องแบบมานั่งแบบฮะฮะอะไรเงี้ย หรือแบบอย่างเงี้ยแค่งานพอละ ถ้าออกงานก็คือแบบโอเคถ่ายรอ ถ่ายรอ ยังไงหันข้าง แต่ถ้าอยู่ในรายการก็คือแบบ นอนถลายอ่ะนอนถลาย แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยชิลๆมาก น้องชิลมาแล้วก็ชิลไปค่ะทุกคน enjoy มาก ก็คือเห็นน้องๆกินก็หิว อยากกิน ชาบูหม่าล่า ต้องไปจัดสแลก ต้องไปจัดตามน้องสแลกเพราะว่าเห็นแล้วอยากกินโอ้ยอยากกินชาบูหม่าล่า ชาบูเป็นชีวิตจิตใจอะเราอะ <laughs> ชาบูหมูกระทะปิ้งย่างโอ้โหชอบมาก เห็นน้องๆกินก็คืออยากละ ต้องไปหากินตามละก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับ NexT L1fe EP 4 นะ แล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็น่าจะไม่มีแล้ว หรือว่าถ้า EP 5 มีมาต่อคงจะอีกนาน เราก็จะไปดูคอนเทนต์อื่นๆ กันต่อนะจ๊ะ เพราะว่า ปล่อยคอนเทนต์ออกมารัวมาก แต่ว่าแบบเขาแบบ ยังไงดี จะบอกว่าแบบมันเหมือนแบบอันนี้ขึ้น EP ใหม่ อันนั้น คลิปพิเศษ อันนั้นแบบมันเยอะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะว่า EP หน้าจะเป็นอะไร ก็จะมาเมามอยกันอีกเช่นเดิมมา reaction เหมือนเช่นเดิม มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเดิมนะคะหวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับเรานะคะ คลิปอาจจะมาช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็จะพยายามแบบมาเร็วๆเนาะเพราะว่าเราก็อยากดู <laughs> อยากดูความน่ารักของน้องๆ เห็นน้องๆเล่นกันก็ enjoy อย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาเป็นความสุขเล็กๆ ในชีวิตของเราอย่างเงี้ยเราก็มาเห็นเขาเรา happy เราก็ enjoy กับการทำงาน enjoy กับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย เราก็จะ enjoy กันไปเรื่อยๆตลอด 3 ปีนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบิมนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ใครชอบการ react ของบุมบิมช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย